สวัสดีครับผม โอ้โห ที่ผมทานอยู่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ พี่น้องทุกคนก็อาจจะตกใจเนาะว่าทำไมแบบนี้ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไม หน้าตาอาหารทำไมเป็นแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาหารเจครับ ที่เรียกว่าอาหารเจเพราะอะไร นี่ครับ พี่น้องไม่ต้องตกใจว่า ว่าทำไมมีป้ายเหลือง ป้ายเหลืองนั้นคืออะไร ป้ายเหลืองก็คือเทศกาลกินเจครับผม น่าจะประจำเดือนกันยามั้ง ที่แปลกไป มัน พี่น้องอยากจะรู้ว่าไอ้กินเจนั้นมีอะไรบ้าง ของใช้ก็ไม่น่ามีนะครับ นี่ก็น้ำตก หมูน้ำตกเจ ลาบเจ แล้วก็แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะไม่กินเจนะก็เป็นอาหารธรรมดา แต่ถ้าเป็นกินเจก็เป็นอาหารเจหมด น่าจะเป็นพวกนั้นก็เป็นของเจเหมือนกัน เขาชื่ออะไร ก็เมื่อวานที่ผมมาร้านนะครับ แต่ร้านแกปิดนะครับ ที่แกปิดเพราะสิ่งนี้เอง กินเจอะเทศกาลก็ไม่ได้มีวันเดียวครับผม ก็ตัวผมเองก็ชอบกินเจนิดๆครับ กินของเจนิดๆ เพราะว่าของเจก็เป็นของแปลกเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเอาของไทยไปร่วมกันกับของเจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะวันกินวันเทศกาลกินเจก็ไม่น่าจะประมาณสิบวันมั้ง เพราะว่า บางร้านนะ ร้านอาหารบางร้านก็ ก็ติดก็เป็นก็เป็นเจเหมือนกัน บางร้านก็ค่อยกินเจ กะเพราก็มีครับ แต่ก็เป็นกะเพราเจ แต่กะเพราเจมันจะแปลกตาไปหน่อย
อ๋อ ที่ของเขา ลูกแก่แล้วไม่รู้สองคนลูกก็ไม่มี
บางคนก็ชอบกินของเจนะ บางคนก็ไม่ชอบกิน แต่ถ้า ถ้าชอบกินของธรรมดาก็
รู้สึกจะตรง
ต้องไปหาร้านเอาครับ ร้านที่ไม่กินเจ
ครับดูทำเลดูครับแล้วก็ ต่อต่อต่อเจ็ดเจ็ดหน่อยก็ได้
ก็บางทีก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวผมเองก็ชอบกินเจประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนอาหารไทยเนี่ยก็ อาหารปกติอะไรเงี้ยก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบ
วิ่งตรงไปประมาณสักสามร้อยเมตร มันก็จะถึง
เพราะว่าของเจมันเกิดตั้งแต่ อาหารไทยครับ
หน้า
แต่เป็นของเจมันอยู่ในหมวดเจครับ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวา รถก็จะจอดอยู่ฝั่งซ้ายตรงข้าม นะ ฝั่งฝั่งโรงเรียนตึกประมาณสักห้าห้องสี่ห้าห้อง ขายโชห่วย ขายพวกของกินของอะไร
<laughs> ก็ <coughs> ผมจะบอกไว้คร่าวๆครับ เทศกาลกินเจ ก็ ตั้ง ก็ตรงกับเดือน น่าจะเดือนกันยาหรือเดือนตุลามั้งครับ แล้วแต่ แล้วแต่ของทุกปี มันจัดขึ้นทุกๆปีครับ เทศกาลกินเจ ก็มีอาหาร อาหารก็เป็นของเจหมดนะครับ มันจะอยู่ในช่วงของเจครับ พวกขนมก็อยู่ในของเจ มันแล้วแต่ละวันครับ มันแล้วแต่ของผู้คนว่าจะกินของเจหรือของธรรมดา ก็กินเจมันก็อยู่ตั้งขึ้นของทุกปีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่าว่าเขาทำอะไรกัน นี่อะไร อันนี้คือปอเปี๊ยะนะครับ มีแต่ปอเปี๊ยะ ปอปัวเปี๊ยะ ไม่ ไม่มีเหรอ อันนี้เปี๊ยะไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นก็เป็นของเจนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรเพื่อนเนี่ย แล้วก็นี่ด้วย ไออะไรวะ เต้าหู้แผ่นมั้ง เต้าหู้ระเบิดอ่ะ เว้ย ต้องมากินยานี่แหละ ยาไม่ได้เอามา นี่น้ำจิ้มก็ของเขาเลย น้ำจิ้มทำไมมันดำๆอ่ะ เอาถ่านเข้าไปด้วยบอก น้ำจิ้มทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
อะไรนะ เอาอะไรบ้างคะ
น้ำจิ้มทำไมแบบนั้น
อะไรนะ
น้ำจิ้มทำไมเป็นแบบนั้นครับ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มแบบนี้ก็จะใส่คั่วกับพริกค่ะ
อือ
อร่อยลองดูได้หรือจะติดใจ
แล้วจะจิตใจ ไม่ ไอ้คำแรกอะติดใจ แต่คำต่อไปอะติดแน่ๆ
ว่าไป
<laughs>
เอาไหม ไม่เอาใช่ไหม
เอาไว้ก่อน
เอาไปก่อนได้
เอา <laughs> วันไหนจิตใจเดี๋ยวค่อยมาเอา โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ